กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพมหานครครั้งที่ สิบหก ค่ะ หรือว่า World Film Festival of Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นโดย Nation Group ค่ะ จะบอกว่างานนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานของ Nation Group ที่มีการขานรับนโยบายทางด้านของ Soft Power ค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นนะคะเศรษฐกิจทางด้านของการท่องเที่ยวในเรื่องของภาพยนตร์เนาะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคอภาพยนตร์ เพราะว่าเขามีการรวบรวมภาพยนตร์นะคะจากทั่วโลกมากกว่า สามสิบห้า ประเทศ แล้วก็มากกว่า หนึ่งร้อย เรื่องค่ะ
ซึ่งในปีนี้นะคะจัดภายใต้คอนเซปต์ถึงการแสวงหาขอบฟ้าใหม่ๆบ่งบอกถึงการเดินสู่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในอนาคตค่ะภายในงานนะคะคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะก็เรียกว่าได้ส่งคลิปร่วมแสดงความยินดีและกล่าวถึงจุดประสงค์หลักในการสนับสนุนการจัดงานนโยบายผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์ไทยสู่เวทีนานาชาติว่าภาพยนตร์เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญค่ะรัฐบาลจึงอยากผลักดันเรื่องนี้ให้ไปได้ไกลหนังไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกหนังไทยมีโอกาสไปฉายในต่างประเทศล้วนทำให้ชาวต่างชาติหลงเสน่ห์ในความเป็นไทยซึ่งเทศกาลภาพยนตร์นะคะนับว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่สำคัญมากๆค่ะที่จะทำให้คนในวงการภาพยนตร์มาเจอกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะขณะที่คุณสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่ารัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็มีแผนที่จะสนับสนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในอีกหลากหลายมิติไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนการผลิตภาพยนตร์ไทยการพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และการสนับสนุนให้เกิดเทศกาลภาพยนตร์ในประเทศและก็ต่างประเทศเพื่อเสริมศักยภาพและความสามารถของผู้สร้างภาพยนตร์ไทยให้สามารถแข่งขันในเวทีโลกขณะที่คุณฉายบุญนาคนะคะประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารเนชั่นกรุ๊ปในฐานะผู้จัดงานก็บอกว่าเนชั่นกรุ๊ปค่ะได้ริเริ่มงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นับต่อเนื่องยาวนานถึง ยี่สิบหก ปีแล้วถือเป็นงานเทศกาลภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และได้รับการยอมรับในระดับสากลเทศกาลภาพยนตร์โลกแห่งกรุงเทพจึงทำหน้าที่นะคะเป็นเวทีกลางในการสร้างโอกาสให้ผู้ผลิตภาพยนตร์ไทยก้าวสู่เวทีระดับนานาชาติและส่งเสริมเศรษฐกิจให้กับประเทศในรูปแบบภาพยนตร์ส่งออกศิลปะวัฒนธรรมและความเป็นไทยไปสู่ประชาคมโลกซึ่งก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังอย่างยิ่งค่ะและจะบอกว่าบรรยากาศพิธีเปิดเทศกาลนะคะคึกคักเป็นอย่างมากค่ะคับคั่งไปด้วยคณะผู้จัดงานผู้สนับสนุนพร้อมด้วยทัพคนเบื้องหน้าเบื้องหลังในแวดวงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศเรียกว่าตบเท้าเข้าร่วมงานล้นพรมแดงเลยล่ะค่ะ
ในฐานะที่ก็ทำงานในวงการภาพยนตร์วงการสื่อไทยอะเนาะก็สนุกครับแล้วก็ดีใจแล้วก็อยากจะมาเป็นส่วนร่วมกับในทุกๆก้าวทุกๆโอกาสของผลงานในประเทศไทยอะครับงานวันนี้ก็ World Film Fest ก็ มีหลายภาคส่วนมาร่วมงานกันมากเลยครับ แล้วก็หลาย ๆ คนที่ทั้งเคยเคยร่วมงานกับผมแล้วไม่เคยร่วมงานกันผมก็สนุกครับแล้วก็ตื่นเต้นอยากเห็นภาพยนตร์ของหลาย ๆ คนออกฉายมากเลยครับผมตัวผมเองผมรู้สึกว่าทิศทางภาพยนตร์ไทยในทุกวันนี้ เราเปิดกว้างแล้วก็หลากหลายมากขึ้นแล้วครับ ก็หวังว่าในหลาย ๆ แนวทางหลาย ๆ รูปแบบของภาพยนตร์เนี่ยคนดูจะชื่นชอบแล้วก็สนใจอาจจะไม่ได้ชอบทุกเรื่องหรือว่า ตามดูทุกเรื่องเราเข้าใจมากๆนะแต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าบางแนวคิดบางมุมมองหรือว่าบางช่องที่ คนดูชอบอ่ะมันก็เป็นแรงผลักดันให้พวกเราเนี่ยเจอเส้นทางใหม่ๆในวงการภาพยนตร์ของเราเหมือนกันครับก็อยากชวนทุกคนสนับสนุนภาพยนตร์ไทยแหละครับอย่างที่บอกหวังว่าจะเจอแนวทางที่ชื่นชอบครับผม
เจ็ดถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ สามารถซื้อบัตรรับชมภาพยนตร์ได้แล้วนะคะ ณ เอส เอฟ World Cinema Central World หรือทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมาซิตี้ ดอท คอม บัตรราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วมาช่วยกันสนับสนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ นอกจากจะเป็นกำลังใจให้คนเบื้องหน้าเบื้องหลัง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วนะคะ ยังร่วมเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยอีกด้วยค่ะ